สวัสดีครับ นักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล วันนี้คลิปนี้ก็มีข้อมูลเหรียญกาญจนา ซึ่ง ที่ มีคน ติดต่อสอบถามมา ทางช่องของเรา ให้ทางช่องของเรา ช่วย ประกาศ หาเหรียญกาญจนาบ๊อกไทยให้หน่อย ก็ ช่องสมาคมชาแนลก็ไม่ได้รับซื้อ ก็ไม่ได้ประกาศหา ช่องสมาคมชาแนลเป็นช่องที่คัดเหรียญเอง ก็ รับแลกเหรียญ มาคัดอยู่เป็นประจำ ก็ ประกาศรับแลกเหรียญ จากคณะกรรมการหมู่บ้านน้ำหยอดเหรียญ ให้มีเหรียญให้นำมาแลก เรารับแลกเฉพาะแต่เหรียญ10ก็ นำมาแลก เราก็ นำมาคัด เหรียญนี้ก็ หาไม่ยากแต่ก็หาไม่ง่ายนะครับสำหรับกาญจนาบ๊อกไทย ก็2เหรียญนี้ รับแลกเหรียญจำนวน 10,000 บาท คัดก็ได้เหรียญกาญจนาบ๊อกไทยสองเหรียญ นะครับเหรียญกาญจนาบ๊อกไทย มี FC ติดต่อเข้ามา อยากจะได้ ราคาก็ตามสภาพเหรียญ ฉะนั้นช่องสมาคมชาแนลก็ คัด เก็บ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 20 กว่าเหรียญประมาณนั้น นะครับ ก็ไม่รู้ว่า ทางช่องที่ทางที่ FC ติดต่อเข้ามา จะ รอไว้หรือเปล่า นะครับถ้ารอไว้ถ้ารอได้ ก็จะได้ทำการซื้อขายกัน ถ้ารอไม่ได้หรือว่าเต็มก่อน เพราะทาง FC รับ เป็นจำนวนจำกัด นะครับ ครับก็ต้อง ขอบคุณนะครับสำหรับ เพื่อนๆนักสะสม คนชอบเหรียญ ที่ ให้ความสำคัญกับทางช่องของเรา ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ กด ติดตาม กดกระดิ่งมาโดยตลอด เป็นการให้กำลังใจกับทางช่องสมาคม ชาแนล ก็ต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าค่อยมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ